พิธีบวงสรวงพ่อขุนบางกลางท่าว ณ วัดกลาง เป็นพิธีที่ยึดถือปฏิบัติมาแต่โบราณ โดยจะกระทำในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบสองของทุกปี โดยชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาแต่โบราณกาล เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตถึงสามพระองค์ด้วยกัน มีต้นจำปาขาวอายุนับเจ็ดร้อยปี ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามีอายุเก่าแก่จริง เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านนครไทย มีตำนานเล่าขานว่าวัดกลางแห่งนี้เคยเป็นเขตวังเดิมของพ่อขุนบางกลางท่าว และพระองค์ได้ปลูกต้นจำปาขาวนี้เสี่ยงทายก่อนออกรบ ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเราจะรบชนะแล้วไซร้ ขอให้จำปาผลิดอกเป็นสีขาวแตกต่างจากจำปาต้นอื่นๆ เกิดเป็นต้นจำปาที่ออกดอกเป็นสีขาวนวล เป็นหลักบ้านหลักเมืองของนครไทย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พิธีบวงสรวงณวัดกลางแห่งนี้จึงจำเป็นต้องจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี จะว่างเว้นลงไม่ได้
ในที่สุดนี้ ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมในพิธีนี้ จงประสบความสุขความเจริญ สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการ เทอญ สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตา ท นตาม